สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูน่าทานมาฝากกันอีกแล้วค่ะ นั่นก็คือเมนูไข่ต้มลาวาราดซอสแกงกะหรี่นะคะสำหรับเมนูนี้ใครอาจจะเห็นในทีวีเยอะแยะมากมาย หรือว่าเคยไปทานร้านสเต็กร้านหนึ่งที่มันมี เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาลองทำกันดูค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและก็ขั้นตอนในการทำไข่ต้มลาวาราดซอสแกงกะหรี่กันเลยค่ะค่ะเรามาดูวัตถุดิบในการทำไข่ต้มลาวาราดซอสแกงกะหรี่กันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลย อันนี้จะเป็น วัตถุดิบที่ใช้ในการชุบไข่ทอดนะคะ เริ่มด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ ไข่ไก่ค่ะ เกล็ดขนมปัง แล้วก็ไข่เป็ดค่ะสำหรับที่เหลือนี้จะเป็นสำหรับซอสแกงกะหรี่นะคะ เริ่มด้วยน้ำซุปหรือว่าน้ำสต๊อกค่ะ สต๊อกไก่หรือสต๊อกหมูก็ได้นะคะ โชยุค่ะ พริกไทย เครื่องแกงกะหรี่ของญี่ปุ่นนะคะ จะเป็นแบบก้อนแบบนี้ ถ้าแบบไทยเราจะเป็นผงๆใช่ป่ะ แนะนำให้ใช้แบบนี้ดีกว่า หอมใหญ่สับค่ะ แครอทบด มิรินค่ะ มันบด แล้วก็น้ำมันค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกในการทำไข่ต้มลาวาราดซอสแกงกะหรี่กันเลยนะคะ อันนี้แนนจะเริ่มด้วยการทำซอสแกงกะหรี่ค่ะ นำกระทะมาหรือเป็นหม้อก็ได้นะคะ มาใส่น้ำมันแล้วก็ตั้งไฟให้เดือด ใส่หอมใหญ่ลงไปผัดค่ะ สำหรับตัวซอสแกงกะหรี่อันนี้แนนไม่มี เนื้อสัตว์เลยนะคะ ถ้าใครต้องการจะใส่เพิ่มก็ใส่เพิ่มไปได้เลยค่ะ นี่ก็ผัดให้หอมสุกนะคะ พักหนึ่ง ผัดจนหอมสุกๆเละๆหน่อย แล้วก็ให้ต้มน้ำไปอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะคะ ให้ต้มให้เดือดเลย เดี๋ยวเราจะมาต้มไข่กันค่ะ แต่นี้เดี๋ยวทำซอสก่อน โอเค เมื่อหอมเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตัว แครอทบดลงไปค่ะ อันนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ซอสเราข้นเร็วขึ้นนะคะ ถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้แนนทำแบบรีบเร่งแบบที่เคยทำในคลิปก่อนๆ มันบดค่ะ ก็ตามด้วยเครื่องแกงกะหรี่ค่ะ 1 ก้อนเลย บี้ให้เครื่องแกงกะหรี่แตกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะใส่ตัวน้ำสต๊อกลงไปค่ะ โอเค ใส่ลงไปได้เลย ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะปรุงรส ต่อกันเลยนะคะ ถ้าใครอยากได้ความเผ็ดเพิ่มก็ใส่เป็นพริกญี่ปุ่นเพิ่มไปก็ได้นะคะ โอเค เริ่มเข้ากันแล้ว ปรุงรสด้วยโชยุค่ะ แล้วก็มิริน พริกไทยหน่อย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับตัวซอสแกงกะหรี่ของเรานะคะ จะข้นๆแบบนี้ ถ้าใครชอบใสๆก็ใส่น้ำซุปเพิ่มไปก็ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปต้มไข่กันค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ เมื่อกี้เราก็เตรียมซอสแกงกะหรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้มาถึงขั้นตอนการต้มไข่ค่ะ ต้มไข่เนี่ยไม่ยากเลย แนนใช้เป็นไข่เป็ดนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดใส่เกลือไปนิดนึง ใส่ไข่ลงไปต้มค่ะ อันนี้ต้มแค่ประมาณ 5 นาทีพอนะคะ เพราะว่าถ้าต้มนานไปกว่านั้นมันจะไม่ได้ลาวา แล้วก็ ให้เตรียมน้ำใส่น้ำแข็งเอาไว้ เวลาต้มเสร็จเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะ ว่าจะต้องทำยังไงต่อ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ผ่านไป 5 นาทีแล้วกัน โอเคค่ะ ผ่านไป 5 นาทีแล้วนะคะ เอาแนะนำ5 นาทีเป๊ะๆนะ ใส่ลงไปในน้ำเย็นเลยค่ะ เพื่อเป็นการช็อต ไม่ให้ไข่เนี่ยมันสุกมากต่อไป แค่นี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปปอกเปลือกแล้วก็มาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นไข่ต้มที่แนนแกะเปลือกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาชุบแป้งแล้วก็นำไปทอดกันค่ะ เริ่มเลย ชุบที่ แป้งอเนกประสงค์นะคะ ให้ทั่ว ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ แล้วก็เกล็ดขนมปังค่ะเอาให้ทั่วเลย แล้วทีนี้เราจะนำไปทอดอันนี้เราจะทอดแค่ เกล็ดขนมปังสุกพอนะคะเพราะว่าถ้าทอดนานไปกว่านั้นไข่ของเราจะสุกมากจนเกินไปจะไม่เป็นลาวา เอาทั่วๆนี่ก็ใส่ลงไปทอดเลย โอเคเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ค่ะตอนนี้นันก็ทอดตัวไข่ลาวาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหน้าตาจะเป็นแบบนี้นี่ เราจะไม่ทอดนานมากนะคะเราจะทอดแค่ให้ตัวเกล็ดขนมปังสุกค่ะแค่นั้นเองเดี๋ยวเราจะ ง่ายๆวางลงไปเลย นี่แนนวางทีเดียว3อันเลย เดี๋ยวเราลองมาตัดกันดูสักชิ้นดีกว่าว่าเป็นยังไง ดูซิว่าจะลาวาไหม โอเค นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ว้าวน่าทานมากเลย โอเคแค่นี้เดี๋ยวนั้นขอโรยด้วย สาหร่ายค่ะ ก็พริกไทยหน่อย โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหน้าตาน่าทานแบบนี้เลยสำหรับไข่ต้มลาวาราดซอสแกงกะหรี่ของเรานะคะ ถ้าใครอยากทำเมนูนี้สามารถติดตามอัตราส่วนแล้วก็วิธีขั้นตอนการทำได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ค่ะห้องตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ